ครับผม อ๋อวันนี้ก็มาไกลหน่อยครับ มาที่อำเภอเขมราฐเลยครับ เขมราฐ มหาตการพืชผลนะครับ มาดู138 138 US ตัวนี้แหละครับ CBS 4510 รหัส นะครับ FC ทางอุบลโทรไปหานะครับ แต่เมื่อวานแล้ว EC 138 US เรื่องของเรื่องก็คือนะครับ ช่วงฤดูฝนที่แล้วเนี่ย รถกระบอกมุกีนะครับกระบอกมุกีแตกเจ้าของก็เลยยกเข้าอู่ไปนะฮะ เข้าอู่ไปซ่อม ก็ทั้งเก็บรั่วไหลทั้งล้างระบบอะไรทุกอย่างนะครับ เห็นบอกว่าทางโน้นก็เลยซ่อมปั๊มไฮดรอลิกให้ไปด้วยเลย นะฮะ เปลี่ยนลูกนิ้วบล็อกเพจว่างั้น พอดีก็เริ่มฤดูการทำงานก็เลยเอามาทำงานดูนะครับ มาทำงานดูปรากฏว่าทำงานไปได้สัก เอาตีไป500เที่ยวนะครับ500เที่ยวรถก็มีอาการโหลดตั้งแต่วันแรกนะครับโหลดอื้อแล้วก็ ค่อยๆเบาลงเขาเบาลงนะครับ ประมาณเอาตีไปสัก4-5 วันนะครับวันละ100กว่าเที่ยวนี่ครับ แล้วก็ช้า slow ไปเลยแหละครับคันนี้ slow ไปเลยก็เลย เห็นเจ้าของบอกว่าตามทีมงานอู่มา อาจจะติดงานหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับไม่มาตามงานเลยครับ <laughs> ช่างก็ไม่มาแล้วครับแนะนำว่าให้เอาปั๊มโซล่าไปซ่อมแกก็เอาไปซ่อมแล้วครับที่อุบลมาก็บอกเหมือนเดิมแล้วครับ รถก็กลายเป็นรถ slow ไปเลย คราวนี้ เจ้าของกับทีมงานทางนี้ก็เลยรื้อปั๊มออกมาดูนะฮะ ก็รื้อปั๊มออกมาดู ก็บอกว่าบล็อกนิ้วเพจก็ยังดีอยู่นะฮะ ก็เลยตัดสินใจเอาของเดิมใส่เข้าไปนะครับ เอาของที่ช่างที่อู่เปลี่ยนออกมาแล้วก็ลองเอามาใช้งานดูก็ดีขึ้นนิดนึงว่างั้น แต่ก็ยัง slow อาการก็คือไม่เลี้ยวนะครับซ้ายขวาไม่เลี้ยวกดตัวไม่ขึ้นนะครับ สวิงอะไรอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยไม่แรงไม่อะไรเลยนะครับผมมาถึงครั้งแรก นะฮะ ก็เลยมาทำการวัด pressure ดูแล้วครับ <laughs> พื้นฐานก็มีวัด pressure อย่างเดียวแหละฮะ ปรับแต่งเพราะว่าดูแล้ว บล็อกนิ้วเพจนี่ก็ยังดีอยู่นะครับ ก็ทำการวัด เจ้านี้นะฮะเดี๋ยวจะชี้ตรงตำแหน่งที่ ตรวจสอบให้ได้นะครับว่าเริ่มต้นวัดตรงไหนบ้าง ก็จะเห็นว่าปั๊มไฮดรอลิกนี้ก็เป็นปั๊มรุ่นที่ไม่มีสัญญาณปั๊ม pilot นะครับ ใช้สายเดียว นะฮะ นี่ฮะสายเดียวมาตรฐานทั่วไป สัญญาณปั๊ม pilot ก็เหมือนรุ่น 6 ทั่วไปนะครับตัดตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นที่ตั้งนะครับตั้ง pressure สัญญาณ pilot ทั่วไปตัวนี้เป็นตัวจับเกจวัด พอดีไส้ตรงนี้ติดนะครับมาวัดครั้งแรกก็ตัดอยู่ที่0 ถึง 400รถก็เลยช้าลงไม่ได้นะครับ ทำการถอดวาล์วนี่มาดู ก็สึกหรอเยอะนะฮะ ตัว relief valve นี่ก็จัดเข้าไปเต็ม max จัดไปที่800นะครับตัวนี้ เอาเยอะๆไว้ก่อน สำหรับปั๊มไฮดรอลิกก็จัด flow เต็ม max เข้าไปเหมือนกันฮะ ลูกใหญ่โน่นนะครับใส่เต็ม max แล้วก็ตัวจูนตรงนี้นะฮะ เอาง่ายๆตัวนี้ใส่กันเต็ม max ไปหมดเลย นะครับ เพราะว่าตอนนี้เอาไส้เดิมใส่นะฮะเจ้าของบอกว่าไส้เดิมใส่ สำหรับตัว main นะครับตัว main ก็ตัวในนี้นะครับ ไอตัวนี้เป็นตัวใน main relief ตั้ง pressure สูงสุดนะฮะ ทำการจูน 3-4 ที่นะครับ ทดสอบการทำงาน ถือว่าโอเคนะครับกดตัวได้ กดตัวลอยได้สวิงได้เลี้ยวซ้ายขวาได้นะครับตัวนี้ก็ จะถือว่าโอเคใช้งานได้แล้วครับ เดินทางมาเพื่อชี้เป้าตรงนี้ ก็จะมีปั๊มข้างในนี่แหละครับที่เป็นไส้เดิมนี่ก็ยัง อาจจะรั่วภายในนิดนึงนะฮะ ก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าถามน้องนุ่งแล้วก็ยังไม่ได้แลบหน้านะครับ เดี๋ยวพามาดูบล็อกนิ้วเพจเก่าหน่อย ตัวนี้เป็นโมเดลของเขานะฮะ วันนี้มาภายในแบบมาจาก กรุงเทพนะฮะนี่หัวหน้าปังครับ จานปังเป็นไงวันนี้
ไม่เท่าไหร่ครับ
หัวหน้า สิงห์ใหญ่ครับเนี่ยเอามือปืนมาคุมด้วยฮะวันนี้ ทีมงานค่ายสอสังหาร กินโค้กก่อนครับตอนเที่ยงตอนเย็นเขาว่ากันไหม อันนี้เป็นหน้าบล็อกที่ใช้ไปประมาณเอา 500 เที่ยวนะครับ ก็จะเห็นว่ารอยตรงนี้เป็นแผลนะครับ รอยไหม้ รถก็ถึงทำให้ไฮดรอลิกร้อนได้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมฮะ จะเป็นเงาตรงกลางด้านขอบจะไม่มี นะฮะ
อ้าว
ทำให้ไฮดรอลิกรั่วได้ครับ อ้าวเดี๋ยวก็จะให้ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ก็ยังงงๆอยู่ตัวใหม่ทำไมข้างหลังมันขยับจังเลย โอเค เดี๋ยวแลบหน้าตัวนี้ไว้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวปิดไฟปิดจ็อบกันตรงนี้เลยนะครับ สำหรับการปรับแต่งตรงนี้ พรุ่งนี้อาจจะต้องไปโน่นเลยครับอำเภอปราสาทช่วงนี้วิ่งเดินสายนะครับ <laughs> เขตชายแดนครับวันก่อนไปชายแดนเขมรวันนี้มาชายแดนประเทศลาวกันครับ นะครับ ค่ายส.สังหารสงสัยจะต้องได้ดาวรถคันใหม่แล้วครับตอนนี้ เพราะว่าไอ้แก่ตอนนี้ชักเริ่มรวนเลเหมือนกันครับชัก <laughs> เดี๋ยวเจอกันไฟหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะครับ ตอนนี้รถคันนี้จะมี เอ็นเสียเขาบอกว่าอยากปล่อยอยู่นะครับ เดี๋ยวจะ ลงไปในรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งครับ ว่าจะปล่อยเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวติดต่อมาทางเจ้าของรถได้เลยครับโอ้โหสภาพยังนิ่งอยู่เลยฮะ
บอกเปลี่ยนไหม
นี่ครับกระบอกเปลี่ยนทั้งลูกเลย ปั๊มเปิมอะไรดีอยู่ครับ pressure เป๊ะอยู่ฮะตอนนี้ เดี๋ยวเจอกันไฟหน้าครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม